สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พามาทาน แตงไทยนะคะ แตงไทยนะคะ ผลไม้ไทยนะคะ ผลไม้ไทยมีทุกภาคนะคะ อาหารไทยอาหารว่างนะคะ ของหวานนะคะ แตงไทยก็ทำได้หลากหลายนะคะ ก็มารับประทานด้วยกันนะคะป้าแบมก็ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ใครก็ ชอบกะทิก็ทานกับกะทิได้นะคะ หรือใครจะชอบทานกับน้ำตาลโรยน้ำตาลก็อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะพี่น้องนะคะ ป้าแบมก็จัดจานนะคะ จัดจานให้ดูนะคะ จัดจานให้ดูนะคะพี่น้องนะคะ อร่อยอร่อยนะคะพี่น้องนะคะ แตงไทยนะคะ แตงไทย แตงไทยนะคะ ตอนนี้ ผลไม้ไทยหน้านี้ก็ไม่แพงนะคะ 20 บาท นะคะป้าแบมก็จัดจานให้รับประทานกันนะคะ จัดจานให้รับประทานกันนะคะ ทานด้วยกันนะคะพี่น้องนะคะ ทานด้วยกันจ้า นะคะ รับประทาน แตงไทยนะคะ แตงไทย ราดกะทินะคะ ราดกะทิก็อร่อยอร่อยนะคะ ราดกะทินะคะ รับประทานกับป้าแบมนะคะ หอมๆนะคะ แตงไทยนะคะ แตงไทยนะคะทำของหวานลอดช่องอะไรก็อร่อยนะคะ ผลไม้ไทยนะคะ แตงไทย แตงไทยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ให้ป้าแบมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่น้องนะคะ แตงไทย แตงไทยนะคะ แตงไทย แตงไทย อร่อยอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ